สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะ แต่วันนี้เราหนูอยู่อยู่ในหัวข้อของ TikTok เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดแชร์ของ TikTok เพิ่มขึ้นเพิ่ม engagement เพิ่มการมองเห็นของตัวเองเนาะดันฟีดคลิปตัวเองให้ขึ้นที่คนอื่นเยอะๆนะหนูขออนุญาตแนะนำเว็บพาไปที่หน้าเว็บเลยนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ หนูทิ้งลิงก์ไว้ให้ สาม ช่องทางใต้คลิปใต้โพสต์และใต้คอมเมนต์คลิกเข้ามาแล้วสมัครไปพร้อมๆกับหนูเลยนะ พอคลิกลิงก์เข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้กดสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้ง่ายๆสั้นๆและปลอดภัยนะคะ สุดท้ายแล้วกดยืนยันฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะ และอย่าลืมกดสมัครใช้งานค่ะ อ่ะและมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับคนที่มีบัญชี Google อยู่แล้ว ลงทะเบียนผ่านบัญชี Google ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะสำหรับหนูหนูมี user อยู่แล้วหนูขออนุญาตกลับไปใช้ user ตัวเองเพื่อเป็นตัวอย่างให้พี่ๆดูนะ อ่ะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ถ้าได้ user มาแล้วได้รหัสผ่านมาแล้วลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่เข้ามาแล้วก็ไปที่ที่คำสั่งซื้อใหม่ค่ะ หน้าตาเว็บก็จะเป็นอย่างนี้มีหลายฟังก์ชันให้เลือกมากมายเลย เรามาเลือกตรงนี้ได้นะ แต่วันนี้เราอยู่กันที่ TikTok หนูขออนุญาตกดไปที่ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ วันนี้หนูจะเพิ่มยอดแชร์เนาะ ก็หายอดแชร์ ผู้นะนี่เพิ่มยอดแชร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ บริการมีให้เลือกมากมายเช่นเคยนะ หนูขอเลือกเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูก่อนเนาะเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวลิงก์ตรงนี้ให้เรากลับไปที่ต้นคลิปของเราค่ะ กดแชร์ค่ะ คัดลอกลิงก์มานะ กลับไปที่หน้าเว็บแล้วกดวางลิงก์ได้เลยค่ะ จำนวนวันนี้เดี๋ยวจะใส่สักหนึ่งร้อยแชร์ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ ค่าใช้จ่ายยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลย แล้วก็เวลาเฉลี่ยก็ประมาณนี้ ให้ทุกคนใจเย็นๆแล้วรอหน่อยเนาะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ถ้าเราเห็นแถบสีเขียวนี้แสดงว่าทางเว็บได้รับคำสั่งซื้อแล้วของเราเรียบร้อย ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าว่าเว็บ ได้รับคำสั่งซื้อของเราของเราไปแล้วหรือยังไปที่ประวัติการสั่งซื้อหนึ่งครั้งค่ะ นี่ก็จะมีวันที่บอกนะคะ และเลขออเดอร์แรกของเราก็คือออเดอร์ของเราที่สั่งไปเมื่อกี้ขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่เนาะ อ่ะต่อไปเป็นบริการเติมเงินค่ะ บริการเติมเงินจะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะ มี True Money Wallet พร้อมเพย์ซองอ่างเปาค่ะ คริปโตค่ะ แล้วก็ชิวเพย์นะ ใส่ยอดเงินตรงนี้แล้วก็จ่ายได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะ เห็นว่าเว็บนี้ปั๊มได้ดี และยอดขึ้นจริงๆนะคะ มีเห็นผลได้ดีจริงๆ ก็ไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ กดคัดลอกลิงก์ของพี่ๆนะ ส่งให้เพื่อนได้เลย ถ้าหากเพื่อนพี่ๆนะ สมัครใช้งานผ่านลิงก์ของพี่ๆ พี่ๆก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งสมัครเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะคะสำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือหรือติดขัดปัญหาอะไรไปที่ตัวช่วยเหลือได้เลยค่ะ มาเลือกหัวข้อตรงนี้กดแจ้งปัญหาตรงนี้นะ เลขออเดอร์ข้างต้นที่หนูบอกให้พี่ๆจำไว้ พี่ๆเอามาใส่ตรงนี้ได้เลย ถ้าหากจำไม่ได้ไปที่ประวัติการสั่งซื้อใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็ Copy เลขออเดอร์แรกมาใส่ตรงนี้ได้เลย ช่องข้อความเราจะใส่อะไรก็ได้นะหาแอดมินเพิ่มเติมได้เลย แนบไฟล์ได้ด้วยสุดท้ายกดส่งตั๋วนะคะ อ่ะและมีอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทางไลน์นะคะ คลิกได้ทั้งสองตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนไลน์หรือว่าตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นช่องแชทของทางเว็บนะคะ มีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอยแก้ไขปัญหา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเป็นห่วงและไม่ต้องกังวลเลย ไม่ว่าจะมีปัญหากลางวันกลางคืนนะคะ มีแอดมินคอยแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลานะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วหนูขออนุญาตพาทุกคนกลับไปที่ต้นโพสต์เนาะ ยอดแชร์ตอนนี้ก็ยังเป็นที่สองอยู่นะ หนูขออนุญาตกด refresh ให้ทุกคนดูค่ะ อ่ะตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หนูใส่ไปหนึ่งร้อยคนแต่เขาแถมมาประมาณ เจ็ดสิบกว่าคนเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็รวดเร็วมากๆเลย เวลาเฉลี่ยที่ในเว็บเขียนไว้ว่าหนึ่งชั่วโมง แต่ตอนนี้เราคุยกันมาสองชั่วโมงนะ เอ้ย สองนาทีนะคะ ขออภัย คุยกันแค่สองนาทีเนาะ ยอดก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย รวดเร็วและทันใจจริงๆ และเห็นผลได้ด้วยจริงๆนะสำหรับใครนะคะที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วตัดสินใจอยากสมัครแล้วจริงๆ คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปใต้โพสต์และใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ช่องทางไหนก็ได้คลิกได้เหมือนกันหมดเลยนะสำหรับวันนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้หนูมาในหัวข้ออะไรฝากทุกคนติดตามหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ